สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับช่อง Master ATM นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Fear and Hunger กับศัตรูที่น่าโง่และก็เชื่องช้าที่สุดของเกม ที่มีชื่อว่า Maneba หากเราถามเกี่ยวกับพวกมันกับเทพองค์ใหม่ในวิหาร เหล่าทวยเทพจะบอกกับเราว่า
สิ่งมีชีวิตนี้มาจากสถานที่ที่เต็มไปด้วยแสงสีเขียว ขนาดเราก็ยังไม่รู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของมัน มันจะปรากฏให้เห็นรอบๆความเจ็บป่วยและซากศพ
แม้แต่เทพก็ยังไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แต่ลักษณะกายภาพนั้น มานาเบะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเป็นวุ้น ลอยไปลอยมา เคลื่อนที่อย่างเชื่องช้า เหมือนแมงกะพรุนที่ลอยอยู่ในอากาศ มีหนวดระโยงระยาง ลากไปตามพื้น ไม่สามารถสื่อสารด้วยคำพูดได้ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือหากเราเลือกที่จะสื่อสารกับมัน มันจะตอบโต้เราด้วย คลื่นกระแสจิตโดยตรงที่ส่งเข้าถึงสมองของเรา สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าหน้าตาโง่ๆของมันนั้นเป็นเพียงแค่เปลือกนอก สิ่งมีชีวิตนี้มักจะวนเวียนอยู่ใกล้ๆซากศพที่ตายจากการเจ็บป่วยหรือการถูกทิ้งให้เน่าเสีย ถึงจะไม่สามารถยืนยันได้ว่าสิ่งมีชีวิตนี้คืออะไรมาจากไหน แต่ดูเหมือนพวกมันนั้นมีความสามารถเช่นเดียวกับสาวกของเทพเจ้าเลอ ที่มีความสามารถในการสื่อสารผ่านกระแสจิตของพวกเขาเช่นเดียวกับ Pocket Cat หรือแม้แต่ Lady of Moon สถานที่ที่เราสามารถเจอมันได้ในดันเจียนของ Fear and Hunger นั้น จะอยู่บริเวณชั้นใต้ดินชั้นที่ 2 ที่เป็นดั่งห้องเสบียงและคลังอาวุธ รวมไปถึงเป็นที่ทิ้งซากศพคนตายด้วย แล้วอีกสถานที่หนึ่งที่มาเนบะจะไปอาศัยอยู่นั่นก็คือ สุสานเทพเจ้าในยุคสมัยที่รุ่งเรืองที่สุด อดีตมาฮาเบิล ซึ่งเป็นสถานที่ที่เราสามารถเจอ Lady of Moon เพื่อแลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างกับเธอได้ แต่ถึงแม้ว่ามาเนบะจะเชื่องช้าสักเพียงใด ในบางครั้งเราก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับมันได้สำหรับกลยุทธ์ในการต่อสู้กับมาเนบะ แม้จะไม่ใช่ศัตรูที่ต่อกรยาก สิ่งมีชีวิตนี้มีโอกาส 50% ที่จะฉีดปรสิตใส่ตัวเราได้ ซึ่งจะทำให้เรานั้นมีอัตราการโหยหิวที่เร็วกว่าปกติทำให้เราเปลืองทรัพยากรด้านอาหารเป็นอย่างมาก แต่ค่าสถานะนี้ก็สามารถแก้ได้ด้วย Worm Juice แต่ก่อนจะกินก็เช็คดีๆนะว่าเรามี White Well หรือเปล่านะถ้าเกิดเราไม่มียาขาวสำหรับการล้างพิษแล้วก็เราอาจจะตายเพราะพิษแทนหิวก็ได้นะ และต่อให้เราสามารถเอาชนะมาเนบะได้ เราก็จะไม่ได้อะไรเป็นรางวัลตอบแทน ตัวเลือกที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะกับมัน จึงเป็นตัวเลือกที่ดูจะเข้าท่าที่สุด แต่ถ้าหากคุณปะทะกับมันแล้วเลือกที่จะสนทนาด้วย มันจะตอบกลับคุณอย่างสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา หากเราถามว่าคุณมีต้นกำเนิดมาจากอะไร มาเนบะจะลอยไปรอบๆอย่างลึกลับ แล้วตัวเราจะรู้สึกว่าคำถามของเรานั้นได้รับคำตอบอยู่ในหัว เราจะตระหนักว่าต้นกำเนิดของมาเนบะนั้นมาจากส่วนลึก สถานที่ที่เราเห็นนั้นเป็นซากปรักหักพังที่ถูกบดบังด้วยแสงสีเขียวเรืองรอง ถ้าเราถามต่อว่าสถานที่ที่ถูกปกคลุมด้วยแสงสีเขียวนั้นคืออะไร มาเนบะจะทำให้เราตระหนักรู้ว่าดินแดนแสงสีเขียวนั้น เป็นถิ่นที่อยู่ที่ซึ่งเวลาไม่มีความหมาย แต่ถ้าเราบอกกับมันว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องฆ่ากันนะ เราจะตระหนักรู้ได้ว่าสิ่งมีชีวิตหน้าโง่ที่อยู่ตรงหน้าเรานั้น มันจำเป็นจะต้องดูดซับพลังชีวิตของทุกสิ่ง มันเป็นวิถีชีวิตไม่ใช่เรื่องส่วนตัว นั่นรวมไปถึงพลังชีวิตของเราด้วยเช่นกัน หากเราขู่มันว่าเตรียมตัวตายซะ Maneba จะลอยไปลอยมารอบๆอย่างลึกลับ แต่สมองของเราจะรับรู้ว่านี่คือการเยาะเย้ยของ Maneba เป็นยังไงกันบ้างครับกับข้อมูลของศัตรูตัวนี้ แม้จะไม่ได้มีบทเด่นมากมายนะ แต่ถ้าเราพลาดไปติดปรสิตขึ้นมาแล้วก็หนังชีวิตแน่นอนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจง่ายด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปนะสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะ